เอาไปเหลือนิต้า
จุนาโมกิเก
เราเป็นพระ
ห้าปีต่อมา
เย้ เขาเห่า เราเป็นไมค์ครับดืด มีฮิปโปฮิปโปมันเตือนตา
ให้ฉันช่วยไหมนาวา
ดูดูดูขาลังสูง
ได้สิแนน
ของเล่นมา โยนอยู่ ใส่หูแล้วไอ้นิวไม่ไปเอาของกินมาให้ดูนี่แม่แล้วมันไม่ขึ้น
อีนึง
นะ เหล่ไปเอาจานมาใส่เต้าหู้กินกันดีกว่า
อะไรอะหลุม
สักวันเธอน่าจะ
ล่าไอ้นิวไปเอา
โดน ขังคุกอยู่ใน
โอ้ยนี่
ใต้ดินก็ได้นะ
หมดไปแล้วมั้ง ไอ้ปุ๋ยไม่
<laughs>
เอาละ
ไม่เป็น
มันไม่รู้จัก
แน่ที่จริงกับข้า
เอาละเอาล่ามึงอะไร
ยายแนน ไงปังคุง ยายแนน ไล่หลอมิชา ไม่จริง
นั่งตอนเย็นร้อยสามอ่ะ
จริง
เพื่อนมา
ไงแนน คุณรู้จักชื่อฉันด้วยเหรอ
ยัง
ที่จริงน่ะ ฉันเป็นผู้ให้กำเนิดเธอต่างหากล่ะ แล้วก็เพื่อนๆของเธอที่ชื่อว่านาวา กับปังคุงไงล่ะ เออจริงเหรอคะ ใช่ ฉันคือแม่ของพวกเธอ แม่ ใช่จ้ะ มีคนมาเยี่ยม แม่คะ พวกเจ้าน่ะคือลูกของพวกข้า ส่วน เอิม ส่วนแน่น่ะ เดี๋ยวแม่จะหาทางออกให้ลูกเองนะ จำไม่ได้ไหมลูกที่ลูกมีตัวการซ่อนลับอยู่นั่นแหละ มันจะสามารถช่วยชีวิตลูกได้ รับทราบครับเนธัน ใครอาจอนุญาตให้เธอเข้าห้องฉันจ๊ะ
เอาชัดสะดุ้งเลยเนาะ
ฉันนี่แหละจ้ะคือเจ้าของห้อง อย่ามั่วนะจ๊ะ มิชา